อยากบอกให้จริงแล้วก็ ผมนี่คือถ้าพูดคืออยู่กับคนละยุคเนาะก็หมายถึงถ้าโซเชียลสมัยนี้ก็คือตกใจพอเจอแล้วก็แบบแฟนคลับเขาเยอะมากอ่ะ ใช่ก็คือแบบสมัยเราก็ยังไม่มีอะไรอย่างนี้นะพี่แอนเนาะคือแบบไม่เคยเจอ แฟนคลับเยอะขนาดนี้แล้วก็ ฮัลโหลได้ได้ยังได้อยู่
แล้วบรรยากาศการถ่ายทำนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เออน่ารักครับก็คือสนุกสนานน่ะเขาไปพังงาเนาะก็อยู่แบบเนี่ยอยู่กันทุกวันน่ะ ก็สนุกครับแล้วน้องก็เป็นคนน่ารักครับ
พี่แอนนะครับมาฝั่งพี่แอนบ้างเล่าประสบการณ์การทำงานกับน้องๆให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เอาประสบการณ์ไหนคะที่อเมริกา
ที่แบบประทับใจหรือว่าที่รู้สึกว่าอยากเล่าทำไมครับที่อเมริกามันมีอะไรหรือเปล่า ยังไงฮะไหนนี่คือแม่ลูกเขา
ไม่เอาลูกเราไม่พูด
อยาก ไม่ได้
ก็จริงๆถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องของการแสดงใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าคือก่อนอื่นก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องเบกกี้นะคะและน้องฟรีนเพราะว่าแอนจะมีสองฉากที่ประทับใจสุดๆคือไม่ได้เล่นเยอะแต่ว่าก็บอกว่าพี่เจมส์คือเขียนบทหนักให้มากๆเพราะว่าเป็นซีนอารมณ์แล้วก็เป็นดราม่ามากๆเลยโดยเฉพาะมีคือเป็น
ครับ
ไม่มีโอกาสได้เห็นบทก่อนนะบทเปลี่ยนตลอดเลยใช่ไหมเบค เราท่องกันมาเนาะแล้วพอมาถึงที่ถ่ายอ้าวเปลี่ยนจ้าเปลี่ยนบทเฉยเลย
หันไปมองทางนู้นครับ
อะไรนะ
เรื่องปกติครับ
เป็นเรื่องปกติจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
Really?
Yeah.
Yeah.
แต่อยากรู้ว่าอเมริกามันมีอะไรครับ
คือมีอยู่ซีนหนึ่งกับฟิล์มก่อนเนอะที่แบบเข้าด้วยกันน้อยมากหนู
ครับ
spoil ไปอันนี้เยอะไปไหมคะ
ไม่เป็นไรแม่พูดได้เลย
แบบนิดเดียวนิดเดียว
จริงเหรอจริงเหรอ
ที่ไหน
แล้วแบบว่าเราแทบจะไม่ได้คุยกันแต่แบบพอมองกันแล้วเราแบบ
อ๋อใช่อ๋อใช่
ใช่ไหมซีนอารมณ์ฉากนั้นน่ะ คือแบบเรา
คือ มันเป็นซีนที่ผู้กำกับไม่ให้เราพูดอะไรกันเลย แล้วก็แค่มองหน้ากันแล้วเราก็
ร้องไห้ ซึ่งแบบน้องเล่นดีมาก
ร้องไห้เพราะว่า
ไม่บอกต้องไปดูกันเองแต่ก็ได้ดูแล้ว
อ่า
พี่เจมบอกว่าไม่สั่งคัดสักทีนึงจะกลับบ้านแล้ว
คือจะบอกว่าอันนี้ไม่ได้พูดอะไรกันเลยแต่ดราม่าสุดๆกับฟิล์มใช่ไหมแต่นี่พูดกันทั้งเรื่องพูดกันแล้วจำบทกันไปมา
แต่เปลี่ยนบทหน้ากองนะครับ
คือคนนี้ก็สอนภาษาไทยคนนี้ส่วนคนนี้ก็สอนภาษาอังกฤษคนนี้ ก็สนุกค่ะมีความสุขมีประสบการณ์ใหม่ๆทั้งผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ทำงานกันอย่างหนักค่ะก็เดี๋ยวจะได้ดูกันแล้วว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
เบกกี้กับฟรีเหรอครับมีอะไรอยากเมาส์พี่ๆน้องๆไหมครับ มีไหม
เอ๊ะ
ได้ไหมนิดนึงได้ไหม
เมาส์เมาส์เหรอคะ
พอได้ไหม เมาส์กันเองก็ได้
เราพี่โซไง
เมากัน
พี่โซ
โซอ๋อ
ที่สงครามโลก
พี่โซใช่พี่โซจะเจอกันในสงครามโลกบ่อยมากใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็เวลาที่
พี่ซีดุมาก
เวลาที่ใช่เวลาที่เราเล่นน่ะคือเราต้องแบบเป็นคู่อริกันใช่ไหมคะแล้วพอเวลาที่ มันต้องกลัวจริงๆมันต้องวิ่งหนีจริงๆแล้วหนูรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าใช่หนูต้องวิ่งหนีพี่เขาจริง
ใช
ครับ
่
ๆเนาะ
Yeah, we're just saying that when we film, right?
เล่นดีมาก
When we're in scene with you, you're so scary, like you're in your role. But when it's cut, you're like so friendly and so nice. Yeah. <laughs>
อินกับบทบาทมากนะครับขอเสียงให้กับหนุ่มญี่ปุ่นเราหน่อยได้ไหมฮะ หมดเวลาภาพยนตร์เฟรมครับเป็นยังไงบ้างมีฉากไหน moment ไหนที่อยากจะเล่าให้กับแฟนๆฟังไหมที่เราประทับใจ
ถ้า ที่อยากเล่าจริงๆน่าจะเป็นช่วงสงครามโลกเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันเป็น part ที่เราสามคนค่อนข้างจะทรหดนิดนึงค่ะเพราะว่าแบบ ใช่มันร้อนแล้วก็เป็นป่าแล้วก็ลุยกันแบบลุยกันจริงๆจังๆมากๆเลย
ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวรอติดตาม
ใช่ค่ะต้องรอติดตามค่ะ
อลังการแน่ถือปืนถือดาบมาเต็มหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะมือถือปืนกันไปหมดแล้วค่ะ
มาปิดท้ายกันครับที่คุณโซครับมีอะไรอยากจะฝากกับแฟนๆไหมครับ
はい、さっきベッキーが話してくれましたけど、僕は彼女たちと戦う日本のソルジャーの役をやったんですけど、初めての海外の映画の出演だったので、当日はすごく緊張していてナーバスだったんですけど、本当に2人がいい子で、撮影以外の場所でも話しかけてくれたり、ベッキーは僕のことをなんだろう、ウィキペディアで調べてくれたりとかして、このキャリアは本当なのとかいろいろ話しかけてくれたり、2人ともフレンドリーだったので、すごく緊張はほぐれたんですけど、2人がいい子すぎて、
ก่อน เราต้องบอกเขาว่าให้เขาหยุดบ้างป่ะต้องแปลหน่อย
อ๋อเดี๋ยวมีล่ามแปลให้เดี๋ยวมีล่ามแปลให้
อ๋อ สรุปล่ามเขาจะบอกว่าอาหารญี่ปุ่นบ้านเขาอร่อยมาก
2人が本当に
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาเล่าความประทับใจ
2人は本当にいい子すぎて、僕も彼女たちに襲いかかるのが、本当に心苦しかったんですけど、そこは心を本当の役の鬼のような役にして、彼女たちと戦えたシーンは、皆さんに楽しく見ていただけるシーンになってると思いますので、楽しみにしてください。
โอเคเดี๋ยวมีล่ามแปลให้นะครับ
ค่ะก็คุณโซนะคะรับบทเป็นทหารญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มีโอกาสได้มาแสดงหนังที่ต่างประเทศที่ประเทศไทยครั้งนี้นะคะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมงานที่ต่างประเทศแต่ว่านักแสดงทั้งสองท่านนะคะอย่างคุณฟินแล้วก็คุณเบกกี้เนี่ยก็เป็นแบบเป็นเด็กดีมากๆเลยนะคะ friendly มากๆชวนคุยกับคุณโซตลอดเลยนะคะอย่างคุณเบกกี้เนี่ยก็มีการไป เช็คพวกวิกิพีเดียนะคะ แล้วก็หาเรื่องมาคุยกับคุณโซเยอะแยะเลยค่ะทำให้คุณโซเนี่ยหายจากอาการตื่นเต้นไปเยอะเลยนะคะ ก็ต้องขอโทษเด็กดีทั้งสองคนด้วยนะคะ ที่เราต้องมาเป็นศัตรูกัน แล้วก็ต้องแบบว่ามีการไล่ล่าต่อสู้กันอย่างเข้มข้นนะคะ ส่วนสาเหตุจะเป็นยังไงนั้นโปรดติดตามชมในหนังได้เลยค่ะ
โอเคอีกสักครู่เดียวเท่านั้นขอเสียงปรบมือให้คุณโซด้วยนะฮะยังไงฮะกรีนฮะ